สวัสดีครับพี่ๆทุกคนณตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลห้วยแห้ง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมที่เดินที่นสสามกไก่นะครับ ขายไร่ละ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับเป็นที่ขายก็คือแปลงนี้นะครับตอนนี้ผมถ่ายทำอยู่ช่วงระหว่างกลางของที่ดินแปลงนี้นะครับ ราคานี้ก็ต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้ครับ ลูกค้าใดสนใจที่ดินแปลงนี้ มาชมก่อนดูก่อนได้ก่อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นภูเขานะครับผมเป็นภูเขาด้านหน้านะครับ ด้านหลังติดคลอง รับคลองนะครับ ด้านขวาก็คือมุมนี้ ด้านขวานะผมก็ติดลำรางนะครับ ด้านซ้ายฝั่งนู้นนะผมก็จะติดลำรางนะครับ ที่ดินแปลงนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ด้านหน้าภูเขา ด้านหลังติดคลอง ด้านซ้ายและด้านขวาติดลำรางนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะผมห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ แปดสิบ กิโลผมประมาณนี้นะครับ ปากทางเข้ามาก็จะเป็นถนนลาดยางในซอยหมู่บ้านนะครับ แล้วก็แล้วก็เข้าซอยมาก็จะเป็นถนนคอนกรีต ประมาณสัก สี่ร้อย เมตร แล้วก็ต่อด้วยลูกรังอีกประมาณ สี่ร้อย เมตร มาถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ ทางสาธารณะลูกรังก็ความกว้างเข้ามาก็ประมาณ ห้า เมตรนะครับ ไฟฟ้าและประปาก็มาถึงที่เดินทางมาไม่เปลี่ยว มีเพื่อนบ้านมาตลอดทางอยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ บรรยากาศดี สิ่งแวดล้อมดี ธรรมชาติงดงามครับ แล้วก็มีบ้านคนงานอีกหนึ่งหลังบ้านคนงานนะครับ แล้วก็มีบ่อ มีบ่อด้านหน้า ห้าสิบ ตารางวาหนึ่งลูก แล้วก็ต่อเครื่องปั๊มนะครับ แล้วก็มีบ่อด้านด้านหลัง ออยู่ฝั่งซ้ายใกล้คลองก็อีกหนึ่งลูก ห้าสิบ ตารางวา ก็มีเครื่องปั๊ม ที่นี่คือที่แบบนี้มีเครื่องปั๊มสองลูกนะครับ เพื่อที่จะมาใช้ทำเกษตรนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเจ้าของที่เขายกร่องไว้ก็จะปลูก ไร่สับปะรด นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะปลูก มะละกอ ฝั่งนี้ก็จะปลูกทุเรียนนะครับผมนะครับตามผมมานะครับผมพาไปชมพื้นที่ด้านหลังที่ว่าติดคลองเลยนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะผมอุดมสมบูรณ์มาก บรรยากาศดีมาก ธรรมชาติงดงาม สิ่งแวดล้อมดีนะครับผมเหมาะปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ อยู่ที่สูงน้ำท่วมเดินทางมาก็ไม่เปลี่ยวนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่แบบธรรมชาตินะครับ เป็นที่ดอนทั้งแปลงเจ้าของที่ยกร่องไว้นะครับ ผมนี่ครับต่อเนี้ยนี่คือสายไว้นะครับตรงนี้ก็จะปลูกทุเรียน ช่วงด้านหลังติดคลองจะปลูกทุเรียน แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ปลูกอ่าไร่สับปะรดด้านหน้าก็จะปลูกมะละกอนะครับ ทีนี้ผมก็จะพาไปชมพื้นที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ จะติดคลอง คลองนี่คือมีน้ำทั้งปีครับน้ำมีทั้งปีไม่แห้งนะคลองนะครับ แต่ว่าเจ้าของที่ขุดบ่อไว้ กันไว้นะครับผมเพื่อที่จะต้องการน้ำทำการเกษตร มีขุดบ่อไว้สองลูก ด้านหน้า ห้าสิบตารางวาหนึ่งลูกด้านหลังห้าสิบตารางลูกแต่ว่าน้ำมีทั้งปีไม่แห้งนะครับมีน้ำของใช้ตลอดแล้วก็มีน้ำบ่อใช้ตลอด นะครับแล้วก็มีเครื่องปั๊ม ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ คือทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ตรงนั้นตรงนั้นคือเพื่อนบ้านครับผมเพื่อนบ้านฝั่งคลองตรงข้ามเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเดินไป พาชมดูด้านหลังที่ติดคลอง ด้านติดคลองก็จะมีต้นม่วงสองต้นต้นหนึ่งมะม่วงต้นที่สองนะครับ ตรงนั้นก็ที่เราเห็นสีฟ้านั่นคือเครื่องปั๊มน้ำนะครับที่อยู่ด้านหลังติดคลองนี่คืออีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนบ่อก็อยู่มุมนู้นบ่อครับผม ฝั่งนู้นบ่อนะครับ เดี๋ยวพาชมดูคลองก่อนนะครับ ที่เดียววันนี้รูปที่สวยนะครับผมรูปที่สวยเพราะว่า ด้านหลังติดด้านหลังติดคลอง ด้านซ้ายด้านขวาติดลำรางด้านหน้าติดถนนลูกรังทางสาธารณะนะครับ นี่เครื่องปั๊มนะครับผมนะเครื่องปั๊มนะครับ นี่ฮะเครื่องปั๊ม อ่านี่คือคลองนะครับผมคลองนะครับ ที่เราเห็นนี่คือคลองนะครับ นะครับคลอง น้ำไม่มีน้ำมีทั้งปีครับคลองครับไม่แห้งนี่คือคลองนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเห็นถนนลาดยางนี่คือถนนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ้านคนตรงนู้นก็จะเป็นจะเป็นถนนลาดยางนะครับผมลาดยางนะครับ อ่าตกผมพามาชมบ่อที่ว่าอยู่หลังที่ว่าอยู่ด้านหลังที่ว่าอยู่ใกล้คลองนะบ่อนะครับ บรรยากาศดีนะครับผม ราบรื่นร่มเย็นครับที่ดินแปลงนี้นะครับ นี่คือบ่อประมาณห้าสิบตารางวานะผมบ่อนี้ครับ นี่คือรูปตัวบ่อนะครับ บ่อนี่คืออยู่ด้านหลังของที่ดินแปลงนี้นะครับ นี่คือห้าสิบตารางวานะครับบ่อนะครับ มีน้ำทั้งปีไม่แห้งครับ ทั้งปีนะครับเดี๋ยวเราก็มองเห็นวิวภูเขาตอนนี้คือผมอยู่ด้านหลังของที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ฝั่งคลองนะครับแล้วก็มองไปข้างหน้าเขาสวยงามมากนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ถ้าสนใจนะครับรีบมาดูก่อนนะครับเบอร์โทรผมศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สอง สอง หนึ่ง สี่ เก้าฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ